ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ครับอยู่กับผมครับเป๊กครับและน้องน้ำหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนี้จะพามารับชมรถเข้าใหม่ ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหกเสียงเป็นอะไรเนี่ย
อ่า เสียงหายเลยนะครับ
<coughs>
ก็อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับจะเป็นสำนักงานใหญ่แห่งใหม่
ค่ะ
นะหน้าบริษัทมีไทยพัฒน์ด้วยนะ
ใช่
วันนี้เราจะได้รับชมครับรถเข้าใหม่ราคาเริ่มต้นไม่ข้าม สองแสน ก็มี
นี่เลย
นะคันนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี
อันนี้ที่หนูยืนอยู่ตรงนี้
มีแคมรี่น้ำหนึ่งข้างหลังแคมรี่จอดอยู่เพียบเลยอ่ะ
อ๋อใช่คันนี้มาใหม่
นะมีตั้งแต่ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับแล้วก็มีอัลติสครับจอดอยู่หลายคันเหมือนกันเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปรับชมกันแต่ก่อนอื่นขอเริ่มต้นที่
สวยทั้งนั้นเลย
Mazda สองคันนี้ก่อนมีสีแดงกับสีขาวน้ำหนึ่งสีแดงคันนี้ก่อน
อ่ะสีแดงคันนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน เองค่ะพี่เป๊กจ๋า
สามพันหก สามพันแปด เองประมาณนี้
อ่าผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน ตัวนี้นะคะเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Standard ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นออกห้างป้ายแดง ห้าแสนกว่าบาทเลยนะพี่เป๊กตอนช่วงที่เขาออกมาป้ายแดงนะ ตัวนี้นะเป็นตัว หนึ่งจุดสาม Standard ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่จ๋า นี่แล้วจะบอกว่าเป็นตัวตัวประหยัดของรุ่นเขานะ ตัวเริ่มต้นแต่ได้กุญแจ push start
อ่า push start แล้วแล้วก็เป็นทรงแฮชแบ็กครับ
ค่ะ
ลูกค้าถามหาเยอะนะเป็นทรงแบบห้าประตูอ่ะภายในสวยเลย push start ครับมีแอร์กลมๆแบบนี้ มีเกียร์ออโต้
หนูจะบอกว่ารุ่นนี้เล็กพริกขี้หนูดูภายในประหยัดประหยัดมาก
อืม
หนึ่งจุดสามนะคะ
เบาะสวยด้วย
เล็กพริกขี้หนูยังไงได้ push start เรียบร้อยแล้วนะคะพี่จ๋าดูสิ ด้านในกว้างแล้วก็แฮชแบ็กห้าประตู
นี่ข้างในเป็นก็เป็นเนี่ย นะ รถสวยเลยนะครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวคุณผ่อนประมาณสัก สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้แหละนะครับ
นี่
นะข้างหลังก็เบาะพับได้แล้วพับง่ายมาก นะกดตรงนี้ปุ๊บนี่
ก็คือ ใครหารถที่แบบว่า คันแรกให้คุณลูกคุณหนูนะคะเนี่ยราคาประหยัดไม่ข้ามสองแสนถ้าจะซื้อสดนะคะแสนเก้าเก้า
อเนกประสงค์อืม อืม แต่แต่ผมว่าถ้าปีประมาณเนี้ยเราจัดน้อยดอกเบี้ยมันเยอะไปหน่อยซื้อสดไปเลยครับแสนเก้าเก้าพัน
นี่ดูด้านหลัง
ห้าประตูนะครับ
หรือแบบว่า เอาอยากได้รถสักหนึ่งคันรับลูกไปโรงเรียนไปจ่ายตลาดก็วางของได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วเป็นรถเล็กกระทัดรัดหาที่จอดรถง่ายค่ะ
พับเบาะง่ายมากเลยนะเนี่ยกดแล้วดันนะครับพับได้แบบนี้เลย
นี่ เออรถแฮชแบ็กห้าประตูอันนี้โครงสร้างเดิมสภาพสวยมากน็อตเดิมไม่ขยับเลยนะตัวเนี้ย
ครับมาแสนเก้าครับใครสนใจมาจัดได้มาคันที่สองเนี่ยน้ำหนึ่งคันนี้รู้สึกว่าปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์แบบหกหมื่น
ไม่หกหมื่นสี่พันโลคันนี้สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันจะผ่อนอยู่ประมาณห้าพันเองนะพี่
ไมล์หกหมื่นป่ะอืม ผ่อนประมาณห้าพัน
เออห้าพันกว่าๆนะคะได้เป็นสีขาวด้วยตัวนี้จะเป็นตัวร เก๋งซีดานสี่ประตูนะ เป็นตัว หนึ่งจุดสาม High
High Connect
อ่า เป็น High Connect ซีดานค่ะ
นะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ ไมล์หกหมื่นกว่านะได้เป็นแบบสี่ประตูนะครับสีขาวมีสีแดงมีครับแสนเก้ากับสามหนึ่งเก้านะแต่นี้ก็ใหม่กว่าประมาณสามปีนะใครถูกใจแบบไหนคันไหนทักมาได้คันนี้ไมล์สองแสนสองคันนี้ไมล์หกหมื่นสี่
หกหมื่น สี่
เอาใครสนใจมาจัดได้นะมาด้าราคาถูกครับสองคันแรกมาน้ำหนึ่งดูคันต่อไปมีนี่ดูนาวาร่าไหมเกียร์ออโต้สองคันนะโฉบโฉบดูนิดนึงสองคันนี้
ลุกไปไหน อ๋อ ตอนเนี้ นาวาร่านะคะ ตอนนี้ที่มีอยู่นะ ยังว่างอยู่สองคันค่ะนะคะ ไมล์จะอยู่ประมาณ
สี่หมื่นหกสี่หมื่นเจ็ด
อ่าสี่หกสี่เจ็ดเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะพี่จ๋าเป็นสี่ประตู
ราคาสี่ห้าเก้าครับเกียร์ออโต้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ
อ่า
สองจุดห้า อี แอล นะสี่ประตูครับยกสูงให้คุณเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะสนใจมาจัดได้สำหรับนิสสันนาวาร่าน้ำหนึ่งมียาริสจอดอยู่คันหนึ่งปีนี้คันนี้รู้สึกว่าปียี่สิบสองเลยนะนะเข้ามาใหม่นะครับทะเบียนยะลาเนี่ยพี่จำได้
ยาริส
อืม
ตัวนี้ปี
สี่หนึ่งเก้าป่ะราคาประมาณนี้
สองอ่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันใช่ค่ะพี่สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันที่ว่า
ใช่ป่ะ
ที่แบบว่ามีทั้งเหนือ
จำทะเบียนได้
อีสานใต้เรียงกันสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้า
อ่าใช่ นะ ไม่หลักหมื่นอ่ะจำไม่ได้ว่ากี่หมื่นนะครับแต่ไม่ไม่หลักหมื่นนะครับราคาอยู่สี่หนึ่งเก้าได้ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตปีสองสองไปใช้งานต่อได้เลย
อ่า
มาดูคันนี้ดีกว่าน้ำหนึ่งตัวท็อปครับ Altis ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด ไฮบริดไฮ
อันนี้ไม่สามหมื่นเก้าพันโล
โอ้ไม่สามหมื่นเก้าเองเหรอนะครับคันตะกี้นะคันนี้ไม่แปดหมื่นกว่าแปดหมื่นสี่
อือฮึ
หนึ่งจุดแปดไฮบริดไฮปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อันนี้ เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัวท็อปสายเข้าตลอดเลยเนี่ยพี่เป๊ก
ใช่ อ่าพี่ก็เข้าไปหนึ่งสายนะครับยังไม่ได้รับเลย
สายเข้าตลอดเลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นตัว Hybrid High นะคะน้ำหนึ่งชอบตัวท็อปหรือว่ารุ่นสปอร์ตของเขาอะเพราะว่าพี่ดูล้อแม็กเขานะคะ
ครับ มีเนี่ยเขาเรียกว่าตัวไฟตัดหมอกเนาะมีกรอบโครเมียมให้ประหยัดน้ำมันนะครับยี่สิบสามโลลิตรและได้เป็นแบบไฮบริดปียี่สิบเอ็ดมาอยู่แปดหมื่นกว่าเอง
อืม
นะสนใจมาจัดมาทักได้
เป็นตัว Hybrid Premium นี่หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปะ
ฮะ เชื่อพี่
เป็น High เหรอ
คือต้องบอกงี้ครับไฮบริดพรีเมียมเนี่ยมันคือตัวรองท็อปของปี Minor Change ยี่สิบเอ็ดปลายปีคันนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดกลางปีครับยังเป็นไฮบริดไฮพี่รู้ได้ไงรู้ไหมหนึ่งเลยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับสองครับมี navi เพราะพี่รีวิวเดี่ยวไปแล้ว
อ่าฮะ
อ่าเขาลงชีตผิด
อ๋อเขาลง
แต่จริงๆคันนี้มันคือไฮบริดไฮครับอ่าเป็นไง
High นี่คือมันเป็นตัวท็อปของปีเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าเป็นตัวปียี่สิบเอ็ดปลายปีเขาจะเปลี่ยนชื่อเรียกฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างเปลี่ยนชื่อเป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety แต่เขาเขียนว่า Premium ไม่เฉย
อ๋อ ถ้า High ก็คือเทียบกับเอ่อพี
High เทียบ Premium Safety
Hybrid Safety อ๋อ
แต่ถ้า Premium เฉยๆคือตัวรองท็อปเทียบกับตัว
อืม
mid น้ำหนึ่ง
ค่ะ
ข้างหลังมีอยู่หนึ่งคันปียี่สิบสองสีขาว Hybrid Premium ตัวรองท็อปนะ
ค่ะ
อ่าหกห้าเก้าปียี่สิบสองไมล์เก้าหมื่นนะครับใครสนใจมาจัดได้อ่ะน้ำหนึ่งนี่ไม้ อาร์ เอส นะครับกับ ที อาร์ ดี
อ่านี่ตัว อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Honda
บี บี อาร์ วีโมเออโมบิเลโอ
Mobilio Mobilio
นะเจ็ดที่นั่งหรือห้าเนี่ย
Honda Mobilio Mobilio จะเป็นเจ็ดที่นั่งค่ะพี่นะ
น่าจะเจ็ด
Mobilio จะเปิดไม่ได้แต่มันได้เป็นนี่เปิดได้
เปิดได้นะครับบอยถ่ายไปเมื่อเช้าพี่เห็นอยู่ เป็นเครื่องพันห้าครับเจ็ดที่นั่งนะไม่หลักหมื่นอยู่นะโอ้โหจอเบลเลอร์เลย
ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนสามค่ะพี่เป๊ก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อืมสามเจ็ดเก้าครับนะได้มีเจ้าของเดิมติดจอ
ใช่
Android มาให้แล้ว
อันนี้คือใช่ อันนี้คือจอที่เขาทำมานะคะ
นะครับสภาพดีนะเจ็ดที่นั่งครับสามแสนกว่าบาทเอง
นี่
นะเบาะสีน้ำตาลครับสวยเลย
ก็รู้สึกว่าเบาะเขาหุ้มมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เบาะหุ้มมาปกติ
เบาะหุ้มมาได้เป็นเบาะสีน้ำตาลด้วยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังมา อันนี้ก็คือได้ได้ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมาให้ด้วยนะคะ นี่
นี่ดีกว่า
มาดูคันนี้ดีกว่าคันนี้รู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นท็อปของท็อปหรือเปล่าเนี่ย
เซียนต้าไฮบริด เซียนต้าที
เซียนต้าที อาร์ดี
อาร์ ดี
Sportivo แล้วก็มีไฮบริดด้วยนะคะ
ไฮบริด
พี่จ๋าอันนี้เจ้าของเดิมสงสัยเขาชอบการแต่ง
เขาชอบเขาชอบเขาแต่งเอาจริงๆไม่ใช่นะ
ชอบการ การแต่งรถนะ
อันนี้มันเป็นเซียนต้าเฉยๆนะครับตัว V หรือเปล่าเดี๋ยวเช็คก่อน
ตัว V ค่ะ
อ่าเซียนต้าตัว V ก็เป็นตัวท็อป
ตัว V มา
นะ ต้องดูดีดูต้องดูดีๆนะ ไม้แสนสามครับมีจอแบบนี้นะน่าจะเป็นตัว V แหละ
อันนี้คือ
อ่าตัว V น้ำหนึ่งมีประตูไฟฟ้าสองฝั่งคือตัว V
อ่า
แต่ถ้าตัว G จะมีแค่ฝั่งเดียวราคาเท่าไหร่
ตัวนี้นะหนูยังหาเขาว่าเซียนต้าไม่เจอเลยเนี่ย
อ๋อเหรออยู่ไกลหน่อย
รถเยอะเหลือเกินนะคะตอนนี้
เข้ามาใหม่
รถเข้ามาใหม่อันหนูเจอแล้ว คันนี้นะคะเป็นโอ้ ล้อก็เป็น ที อาร์ ดีนะ
ครับ
นะคะล้อเป็น ที อาร์ ดี ใครสนใจนะคะ ตัวรถสวยๆนะสายมันเข้าอ่ะพี่เป๊กแล้วมันก็
อ่ะ ไม่เป็นไร อันนั้นหนึ่งรับสายก่อนก็ได้นะเดี๋ยวพี่พาโซโล่ดูก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวใครสนใจทักมาเดี๋ยวผมส่งราคาให้ดูนะครับคันนี้สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน หนึ่งจุดห้า เจ ครับ ไมล์แสนสองปีสิบแปด นะผ่อนประมาณสี่พันกว่าบาท
อืม
หนึ่ง
หนูกำลังงงกับเซนต้าหนูอยากรู้ราคาเขามากเลย
วีออส
เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษ
ให้พี่ดูให้ไหม
นี่นี่มาละมาละ
อ่า รอโหลดเหรอ
หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ตัวนี้รู้สึกเขาบอกว่าคืนป้ายด้วยนะคะปียี่สิบ
อ่าขอไปคืน
ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันโล ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อ่าห้าหนึ่งเก้านะครับ
ค่ะ
มีเงินห้าหนึ่งเก้าซื้อเซียนต้าหรือซื้อรุ่นอื่น แล้วแต่ชอบเอ้า
พี่ ก็ตัวนี้เขา ก็บางคนเขาอยากได้ประตูสไลด์นะ
ดูแอคคอร์ดไหม แอคคอร์ดน้ำหนึ่งบอกอยากถ่ายเดี่ยวจังเลยแต่บอกไม่มี
ใช่
นะปียี่สิบเอ็ด
นี่เป็นรถเข้าใหม่ค่ะพี่จ๋านะอันนี้คือสภาพรถแรกเข้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ แปดหมื่นสองพัน โล เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล
คุ้มนะ ต้องบอกงี้เอ่อคันที่แล้วอ่ะเข้ามาปียี่สิบเอ็ด ราคาเท่าเนี้ยแต่ไมล์มาแสนสามนะคันนี้ไมล์มันได้แบบแปดหมื่น
ไมล์ แปดหมื่นสองพัน โล
ผ่อนอยู่หมื่นสามสองร้อย
ค่ะ
นะฟรีดาวนะครับผ่อนหมื่นสามสองร้อย
แสนแปดหมื่น
นะสนใจมาทักได้นี่น้ำหนึ่งเอาติดชมยอดนิยมครับ minor change คันเดียวในบริษัทเลย
ผมนี่พี่เป๊กชอบมากตอนมาทีไรนะในบริษัทไม่เคยมีใครได้ขายเพราะพี่เป๊กขายคนเดียว
ครับ สามแปดเก้าไมล์แสนสอง
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สามสามเจ็ดเก้าพูดผิด แล้วก็ปีสิบแปดเออ มันสับสนกับปี
แปด ไม่แสนสองค่ะพี่จ๋าตัวนี้สภาพรถแรกเข้าสภาพสวยคือทั้งหมดเนี่ยที่น้ำหนึ่งพากับพี่เป็กพามาดูโซนเนี้ยเป็นรถแรกเข้ารถแรกรับนะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพถ้าพี่เห็นร่องรอยอะไรนิดนึงอย่าดราม่าเนาะเพราะว่าเนี้ยเราพามาดูรถแรกเข้าจริงๆ
อ่าไม่แสนสอง ครับ ไปน้ำหนึ่งเราไปดูโซนลึกกันไหมโซนช่างโซนลึกครับ โซนนี้เนี่ยเอ้ยคันนี้เผื่อมีใครสนใจน้ำหนึ่งปีสิบสองจุดสิบสามป่ะ อินโนวาอันนี้ก็เข้าใหม่
อ๋อ อัน อันนี้เมื่อวานหนูเพิ่งเห็นเขาเพิ่งมา นะคะอันนี้จะเป็นอินโนวาขอดูข้อมูลสักนิดนึงนะคะเผื่อใครสนใจรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะอินโนวาเครื่อง สองจุดศูนย์ เรามีคันนี้ก็คือ สองจุดแปด ตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดศูนย์ วี เป็น แอล พี จี ปี สิบสองจุดสิบสาม ไมล์แสนเก้า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน
สองสี่เก้าอ่ะสนใจทักมาได้นะครับ มาดูโซนในครับ โซนนี้จะเป็นโซนช่างที่เขา ล้างรถเนาะ ทำความสะอาดนะ
มาด้าสีดำ
อันนี้ติดจอง
ถูกจอง
ผ่านแล้วด้วย ใช่ นี่มีหลากหลายนะมี
กระบะสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันไมล์เจ็ดหมื่นสองพันโล
ครับ นี่นี่เขาเขาทำงานกันอยู่นะมาป่วนเขา นะครับ มาป่วนเขานะมีกระบะอะไรแบบนี้เยอะแยะนะครับ Honda เอช อาร์ วี ต่างๆ เนาะสองเจนเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูคันนี้ก่อนน้ำหนึ่งนี่คันนี้ ห้าเจ็ดเก้า
จ้า
ปี ยี่สิบเอ็ด อี แอล
โอ้ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันพี่จ๋าสีเทาดำใครสนใจรถสวยนะคะ
ปียี่สิบเอ็ด
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดสีเทาดำ
ไม่แสนหก
ไปเท่าไหร่นะคะพี่
แสนหก
ไม่แสนหกค่ะ
แสนห้าแสนหกประมาณเนี้ยนะครับผ่อนอยู่ประมาณเก้าพันกว่าบาทเอง
ไม่แสนห้าไม่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันโลห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเป็นตัว
แสนห้าอ่ะ ครับ
หนึ่งจุดแปด ที แอล
ครับอ่ะดูคันต่อไปน้ำหนึ่ง นี่ไหมปีใหม่ๆไปเลย
ว้าว ตัวนี้นะคะเป็นอ่าเดี๋ยวหนูดูให้คันนี้เพิ่งเข้ามาเป็นตัว E เอช อี วี ก็คือทำงานสองระบบเครื่องยนต์เบนซินบวกกับไฟฟ้า หนึ่งจุดห้า อี แอล คันนี้เป็นปี ยี่สิบสอง ไมล์สี่หมื่น
อืม
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
คันนู้นก็สีพิเศษ สีประกายประกาย
อะไรไม่สีขาว
คนละคันอันนี้ขาวแบบ
อันนี้จะเป็นขาวแบบ มันสะท้อนแสงอะพี่
ใช่
มันสะท้อนแสงมันไม่เหมือนขาวเนี่ย
นะ อืมอ่ามาดู
อันนี้ขาวจั๊วะ
มาดูตามที่เราพูดไว้ช่วงกลางคลิปดีกว่า หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียม นี่
ไหน
อันเนี้ยพรีเมียมต้องอันนี้
สีขาวอันนี้คือพรีเมียมอันนี้ของแท้เลยใช่ไหมคะ
อืม เบาะปรับไฟฟ้ามันจะเป็นแค่ด้านคนขับ
ดูดิเปิดดูด้านในนะ
นะครับ มันยังไม่มีเนวี่อ่าไม่เชื่อหนึ่งเข้าไปดูสตาร์ทให้ดูเลยป่ะคันนี้ อ่ะน้ำหนึ่งสตาร์ให้ดูเลย เนี่ยสังเกตน้ำหนึ่งดูดิ เห็นป่ะเบาะมันไม่ได้ปรับไฟฟ้านะ
อ๋อ
มันปรับมันปรับไฟฟ้าแค่ด้านคนขับครับ
ตัวนี้เป็น Altis Hybrid Premium ก็เหมือนกับตัวนั้นที่เขาลง
เนี่ยพรีเมียม ปียี่สิบสอง
อ๋อ แต่นั้นมันคือปรับไฟฟ้าใช่ไหม
อันอันนั้นมัน High อันนี้พรีเมียม
อืม
พรีเมียมจะไม่มี Navi นะ
ค่ะ
High จะมีนะครับ
เออ ตัวนี้ไมล์อยู่ เก้าหมื่นห้าพันโล นี่
อ่าไม่ก็เหมือนกันราคาหกห้าเก้า
ราคาอยู่เท่าไหร่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ ก็ได้หน้าจอ คือตัวนั้นก็คือถือว่าตัวนั้นท็อปกว่า ตัวนู้นราคาเท่าไหร่นะคะพี่เป๊ก
อันนั้น High อันนั้นหกสี่เก้าแต่มันปียี่สิบเอ็ดนะ
อ๋อ
อันนี้ปียี่สิบสอง
หนูเอาอันนู้นด้วยตัวท็อป
แล้วแล้วสีด้วย สีขาวมันก็จะแพงถูกป่ะล่ะ
อ่า ใช่ใช่
อ่า
แต่ถ้าใครอยากได้แบบมีลูกเล่นเพิ่มเติมเป็นตัวท็อป แต่อาจจะปีน้อยกว่า
ใช่ เดี๋ยวผมบอกให้มันแตกต่างยังไงหนึ่งเลยนะครับ มีในส่วนของอ่า Navi
อ่า
สองมี Air Nano E เบาะปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้านะกระจกตรงนี้เป็นตัดแสงออโต้นะครับอันนั้น
อ่า อืม อ๋อแต่อันนี้เป็นแมน อันนี้เป็นแบบ
ใช่แล้วอันนั้นมันจะมีเป็นเรดาร์น้ำหนึ่งไว้แจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลน อันนี้จะไม่มี
อ๋ออ่า อันนี้ก็คือดูง่ายๆในการแยกจำแนกของรุ่นนะคะ
นะครับใช่ แต่เบาะปรับปรับเบาะพับได้เหมือนกัน แล้วก็มี blind spot monitor ให้เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือสรุปแล้วตัว
อ่ะ
Safety นะคะ หรือว่าตัว High มันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนชื่อเรียกใช่ไหมพี่ มันเปลี่ยนชื่อเรียกใช่ไหม
อ้าว น้องเอ๋ง
ถ้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเขาจะเป็นตัว
ใช่ ยี่สิบเอ็ดปลายปี
เป็นตัว Hybrid Premium Safety
ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นปี สิบเก้า จะเป็นตัว High
High
อ๋อ
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดกลางปี
อ๋อเป็นตัว High
ปลายปีเขาจะเปลี่ยนชื่อเรียก
อ่า นะคะ
คือตัวท็อปจะเหมือนกันแต่ตัวรองอันเนี้ยจะแตกต่างแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นปียี่สิบแล้วกัน มันเป็นตัว Mid ใช่ไหมตัว Mid ได้ล้อสิบหกแล้วก็ไม่มี
อ่ะ
blind spot monitor ไม่มี cruise control แต่ตัวพรีเมียมจะมี
อืม
แต่แต่ถ้าท็อปสุดอะเหมือนกัน
อืม โอเค
ประมาณนี้ อ่ะ
นะคะ
ดูคันไหนต่อดีเอ็มหนึ่ง
ได้แอร์นาโนด้วยแต่ว่าตัวนี้ไม่มี
ฝนตก
ตัวนี้ราคาเท่ากันนะพี่เป๊กเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่ากันแต่อันนี้ใหม่สี่หมื่นนั้นใหม่สี่หมื่นสองแต่ได้สี
อืม อันนี้ อีแอล เหมือนกันปะ
อี แอล เหมือนกันค่ะ
อ่าโอเค
ก็คือเหมือนกันเลยราคาเท่ากัน
แล้วแต่ชอบสี
แต่ว่าสีแตกต่างกันที่สีน้ำหนึ่งไม่รู้ว่าสีนี้มันคือสีอะไรแต่ว่า
นี่เอ็มหนึ่งนี่คันนี้สปอร์ตปียี่สิบสองราคาแค่ห้าเก้าเก้า
ตัวไหนเอ่ย
เอาติด
โอ้นี่เอาซิ
ห้าเก้าเก้าตัวสปอร์ต
เนี่ยดูได้เลย คือล้อเขาจะสวยมากเนี่ยหนูชอบล้อล้อใหญ่แล้วก็ดูทรงสปอร์ตจริงๆสมชื่อเขาอะค่ะ
ครับ คันนี้ห้าเก้าเก้าเองนะ ปียี่สิบสองด้วย
ห้าเก้าเก้าจะผ่อนอยู่ประมาณ
เก้าพันเก้าประมาณหมื่นหนึ่งฮะประมาณนั้นแหละ
หมื่น เก้าพันเก้าอ่าประมาณนั้นเนาะปียี่สิบสองไมล์แสนสี่แล้วก็คันไหนคันนี้ยาริสเอทีฟนะคะเอทีฟก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นรถประหยัดแต่ด้านในกว้าง เป็นรถเอ่อเก๋งซีดานสี่ประตูคันนี้น่าจะเป็นตัว smart แน่เลยนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ตัวนี้มีเรดาร์ให้ด้วยนะคะ ไปดูภายในสักนิดนึงนะคะพี่เป๊กค่ะภายในได้เป็นเบาะหนัง มีกล้อง
เอทีฟเรามีครบทุกสีอะน้ำหนึ่งตอนเนี้ย อันนี้อันนี้หน้าตัวสมาร์ท
เออตอนนี้มีครบทุกสิ่งจริง ใช่ มีปุ่มสตาร์ทนะคะ จอด เสียงดังใช่ไหม
วันวันนี้ประมาณนี้ดีกว่า
อ่ะโอเคนะคะพี่เป๊กบอกว่ามาดูข้างในเสียงเริ่มดังแล้วนะคะ
เสียงดัง นะครับ
ใครสนใจรถสวยคัดเกตวันนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถเข้าใหม่จริงๆมีมากกว่านี้อีกเนาะ
อืม
นะคะก็ใครสนใจคันไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะแคปหน้าจอทักมาหาพี่เป๊กได้หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ยังไงคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ